ดรอาคิน นักโบราณคดีผู้ยึดมั่นในหลักฐานเชิงประจักษ์กำลังเผชิญหน้ากับภาวะที่ตรรกะทั้งหมดของเขากำลังจะพังทลาย เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ สายตาคมกริบจับจ้องไปยังกำแพงศิลาแลง ไม่ใช่ในฐานะสิ่งก่อสร้าง แต่ในฐานะสิ่งมีชีวิต นี่มัน นี่คือ สถาปัตยกรรมชีวภาพ เขาพึมพำกับตัวเอง และราวกับขานรับคำพูดนั้น กำแพงเมืองก็เริ่มเคลื่อนไหว หินแต่ละก้อนขยับสอดประสานกันอย่างนุ่มนวลไร้เสียง ลวดลายเถาวัลย์ที่เคยสลักนิ่ง บัดนี้กลับบิดตัวเลื้อยพัน เปลี่ยนรูปทรงไปต่อหน้าต่อตา และแล้วสิ่งที่น่าพรั่นพรึงที่สุดก็ปรากฏขึ้น จากพื้นผิวของกำแพง ปรากฏเป็นดวงหน้าของมนุษย์โบราณนับสิบ นับร้อย ดวงตา จมูก ริมฝีปาก ทุกอย่างก่อตัวขึ้นจากเนื้อหิน พวกเขาไม่มีร่างกาย แต่สายตาทุกคู่จับจ้องมายังเราสามคน ไม่ใช่สายตาของรูปสลัก แต่เป็นสายตาแห่งการพินิจพิเคราะห์ ราวกับผู้พิทักษ์โบราณกำลังตรวจสอบเจตนาของผู้มาเยือน ที่นี่เราไม่ได้กำลังจะสำรวจเมือง แต่เมืองกำลังสำรวจเรา